เอาละครับตอนนี้เรามาที่สายคุณโอครับที่บอกว่าเป็นเส้นทางสยองประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองณยังถนนเส้นหนึ่งนะฮะที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อห้าปีที่ผ่านมาสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ
อ่าฮะโอครับนะตอนนี้โทรจากที่ไหน
อะไรนะครับ
โทรจากที่ไหนครับ
โทรมาจากที่บางเขนครับ
ที่บางเขนสัญญาการรับฟังเป็นยังไงบ้าง
ชัดเจนครับ
ชัดเจนดีนะฮะและนี่คือนั่งฟังอยู่กับใครครับเนี่ย
คนเดียวครับ
คนเดียวเลยนะถ้างั้นมาคุยถึงเรื่องนี้นะครับโอเรื่องของเส้นทางสยองที่ว่าเนี่ยไปเจอมายังไง
ครับ คือวันนั้นนะผมเลิกงานมาตอนตีสองนะครับพี่
อืม
แล้วผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แล้วทางบ้านผมอะมันจะเป็นทางแยก เส้นหนึ่งมันจะเป็นลาดยางและเส้นหนึ่งจะเป็นลูกรัง
อืม
อ่า ผมก็เลยเลือกที่จะไปทางเส้นทางลาดยางก่อน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเส้นทางหลักของผมอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ผมขี่มา แล้วทางเส้นนี้มันแบบเกิดอุบัติเหตุบ่อยคนเสียชีวิตเยอะ
อืมอืมอืม
ผมขี่รถมาได้ประมาณ มันก็เปี่ยวแล้วก็มืดด้วยครับ
ครับ
ไฟรถผมมามันสาดไปเจอผู้หญิงเดินอยู่
อืมอืม
ด้วยความเป็นห่วงนะว่าผมนึกว่ารถเขาน้ำมันหมดแล้วแฟนไปหาที่เติมน้ำมันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับอืม
ผมก็เลยจอด
ครับ
ขี่รถเข้าไปจอดแล้วผมก็ถาม
อืม อ่าลักษณะของผู้หญิงเป็นยังไงอธิบายให้พี่เอ่อฟังนิดนึงครับ
ถามว่า คือใส่ชุดโรงงานอ่ะพี่ผมนึกว่าเขาเลิกกะมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไงครับ
อืมอืม ครับอืม
ผมก็เลยถามพี่บ้านพี่อยู่ไหน
อืม
เขาก็ไม่ตอบ
ครับ
เพราะว่าก้มหน้าอย่างเดียวผมก็เลยถามว่าเดี๋ยวผมไปส่ง
อืมอืม ครับ
เขาก็ ไม่พูดอะไรเขาก็ก้าวขึ้นรถ
อืม
ผมก็ขี่รถไปผมก็ชวนเขาคุยนะแต่เขาก็ไม่คุย
ครับ ไม่พูดไม่คุยกับเราอืม
หันมาตอนแรกอะ หันมาตอนแรกอะผมยังเจอเขาอยู่
ครับ
หน้าซีดมาก ผมก็ว่าเอ๊ะผมก็ยังไม่แปลกใจอะไรผมก็ขี่รถไป
อืม อืม
พอคราวนี้มันจะถึงทางแยกที่จะเข้าบ้านผมผมก็เลยถามว่าพี่จะลงรอแฟนพี่ตรงนี้ไหมผมก็ยังขี่รถอยู่นะครับ
ครับ อืม
อ่า ผมหันกลับมาไม่เจอแล้วพี่
ครับ หายไปแล้ว อืม
ครับผมก็คิดในใจว่าโดนละ
ครับ
แล้ววันนี้ผมก็เลย
อืม
ผมก็เลยยกมือไหว้แล้วก็
ครับ
ไปต่อ
อ๋อ
แล้วมาอีกคืนหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ ผมขอแยกไปทางเส้นทางลูกรังพี่โอ้เส้นเส้นนั้นผมโดนมา
อืม เวลา เวลาที่ไปนี่เวลาเดิมป่ะครับ
เดิมครับประมาณจะ
เวลาเดิมอืม
แต่เส้นลูกรังอ่ะจะน่ากลัวหน่อยเพราะว่ามันเป็นป่าพี่
ครับ อืม ครับอืม
แล้ว เมื่อประมาณเดือนหนึ่งอ่ะมันมีรถปิกอัพมาสามีภรรยาคู่หนึ่งอ่ะเขาขี่รถชนต้นไม้แล้วแฟนมันท้อง
อืม ครับ อืมโอ้
แล้วก็เสียทั้งแม่ทั้งเด็ก
อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับแล้วคราวนี้ผมขี่รถมามาถึงไปตรงจุดตรงนั้นนะครับ
อืม
เห็นเป็นผู้หญิง ยืนอยู่
อืม
ด้วยด้วยความกระนองของผมด้วยแล้วผมไม่เข็ดเลยนะมั้งผมนึกว่าเป็นคน
ครับ อืมอืม
ผมก็เลยจอดอีก
อืม
มันเลยถามพี่มายืนรอใครครับ
ครับ
พี่เชื่อไหมว่าหันมาผมเห็นหน้าเขาแค่สองนิ้วว่าผมมันบังอยู่แล้วก็หน้าเขาเนี่ยไม่มีหน้านะเรียบไปเลยอะ
อืม หน้าเรียบไปเลยไม่มีหูตาจมูกปากไม่มี อืม
ไม่มีครับไม่มี
อ่าฮะ
มัน ผมก็เลยยกมือไหว้ผมขอโทษครับแล้วผมก็ขี่รถไปเลยแบบว่า
ครับ <laughs> เออ เออเหมือนในหนังเลยใช่ไหมคือเห็นอย่างนี้ปุ๊บคือยกมือขอโทษแล้วผมขอไปก่อนนะครับไปแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เออ อ่าฮะแล้วยังไงครับ
แล้ว แล้วมีคนบอกอยู่ว่าว่ามีคนเจอหลายเจอหลายคนนะพี่
อ๋ออ๋อครับ เจอวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ลักษณะแบบนี้ก็คือหน้าไม่มีหูตาจมูกปาก
แล้ว ใช่ครับ ไม่
อื
ไม่มีครับ
ม อืม
แล้วมาคืนที่สาม
ครับ
ผมก็ไม่รู้นะผมก็เลยอ่ะมันก็มีทั้งสองเส้นผมก็เลยไปเส้นที่สาม
อืม
ไปเส้นถนนลาดยาง
ครับ
มันจะมีอยู่โค้งหนึ่งที่ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์แหกโค้ง
อืมอืม
แล้วเสียชีวิตตรงนั้น
อืม
ผมขี่เลยโค้งนั้นมามันมีแสงไฟรถ
ครับ
ออกมาจากตรง โค้งตรงนั้นนะครับพี่
อืม
เห็นอยู่นะครับว่าขี่ตามผมมา
ครับ
แล้วคราวนี้เหมือนมันเป็นรถสองจังหวะที่เสียงดังๆผมเห็นไฟในกระจก
อืม ครับ
แล้วเขาขี่แซงผม
อืม
ประมาณร้อยเมตรพี่เชื่อไหมว่าไฟมันดับไปตรงนั้นแล้วเสียงก็หายไปตรงนั้นอ่ะ
อืม
ผมก็เลย อะไรกันนะหนีนักหนาทำไมต้องมาหลอกอะไรแต่ผมอะไร
ครับเออ เออนี่เจอซ้ำเจอซ้อนเลยนะ อืมอ่าฮะแล้วยังไงฮะหลังจากนั้นไปทำบุญเลยมะหรือยังไง
ใช่พี่ แล้ว ผมก็ไปทำบุญทุกครั้งที่เจอพี่ผมก็ไปทำ
ครับ เออเพราะว่าเจอทั้งสามเส้นเลยอะเส้นหนึ่งก็เจอเส้นสองก็เจอเส้นสามก็เจอ
ใช่ครับพี่
เออ ทำไมฮะแต่ละเส้นมันมีประวัติมันมีการจบชีวิตเสียชีวิตของคนณบริเวณนั้นนะครับ
มีครับมีมีหลายศพมากตรงนั้นครับ
อืม เหรอฮะ
คือ ส่วนมากจะเป็นมอไซค์แหกโค้งอะไรเงี้ย
โอ้โหแล้วยิ่งถ้าเกิดอย่างนี้โอเล่าอย่างนี้นะเจอทั้งหนึ่งทั้งสองทั้งสามเส้นเนี่ยนะโอ้ต้องโอ้โหเผลอๆต้องไปบวชเลยนะฮะเนี่ย เออ
ผมก็ไปผมพอหลังจากนั้นมาผมก็ไปบวชพระอะไรครับพี่
ครับผมเพราะมันเจอซับเจอซ้อนเจอโอ้โหไปเส้นไหนก็เจออ่ะ เออแสดงว่าดวงเราต้องไปไปไปเชื่อมกับเขาติดแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
นะฮะอืมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ครับเดี๋ยว
เอาละครับอืม
ผมมีหลายเรื่องอยู่พี่ผมเจอเยอะ
เอาไว้โอกาสหน้าได้ได้ได้ก็ค่อยๆคุยกันไปกันละกันนะฮะขอบคุณมากโอนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า โอเคครับ ครับ